ฐิสาดิเจอนางจะเป็นหมวยหมวยยิ้มยิ้มไปด้วยกันสองคนนะสองคนก็จะถ่ายรูปกันเองบางทีนางก็จะมีแบบ two piece นางก็มีแต่นางไม่ลงค่ะคุณนางนางนางเอกคนอื่นเขาลงกันหมดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบอุ้ยเห็นเปิดเปิดแค่เนี้ยเปิดแค่เนี้ยขัดใจทุกวันนี้ก็ยังขัดใจกันอยู่ ทุกวันนี้เป็นไงล่ะไม่ยอมโชว์บ้างก็ยังขายไม่ออกเหมือนกันก็อยู่ด้วยกัน ฉันจะสี่สิบแล้วฉันก็มีนิดนึงอะไรอย่างนี้ ก็พอดีแบบมันเป็นช่วงจริงๆชุดว่ายน้ำนี่ก็ ค่อนก็นานค่อนข้างนานแล้วอะค่ะนานแล้วแต่ว่าเออเขาเรียกว่าเป็นช่วงที่รู้สึกว่าช่วงนั้นดูแลตัวเองดีแล้วก็อยากจะถ่ายแล้วก็เก็บเอาไว้ถ่ายตัวเองนี่แหละแล้วก็เก็บเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยให้รู้ว่าแบบมันเป็นจะได้เป็นแรงบันดาลใจว่าเออครั้งหนึ่งฉันเคยทำได้เผื่อวันหนึ่งฉันแบบเออเกิดอ้วนไปฉันจะได้กลับมาพยายามดูแลตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งคือจริงๆมันเป็นเรื่องของวินัยอะค่ะมันต้องมีไม่ว่าเขาเรียกเป็นวินัยและความตั้งใจอะอย่างของเมย์เมย์ก็รู้สึกว่าอาสมัยก่อนอะเมย์ก็ไม่ใช่คนออกกำลังกายแต่ว่าพอเมย์เริ่มออกกำลังกายเมย์ก็รู้ว่าโอเคอ่ะเหมาะกับแบบนี้แบบนี้แบบนี้ก็เคล็ดลับคือหาแนวทางของตัวเองว่าตัวเองเหมาะกับการดูแลตัวเองในสุขภาพแบบไหนอาจจะคุมเรื่องอาหารหรือว่าไปออกกำลังกายหรือว่าถ้าทำไม่ได้ชอบ activity อะไรที่ทำให้ร่างกายตัวเองได้แบบได้ออกกำลังกายแล้วก็ทำให้มันสม่ำเสมอมีวินัยอะไรเงี้ยอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามคือจะต่อให้รู้หรือไม่รู้แต่คุณไม่มีวินัยตรงนั้นก็เท่านั้นนะคะโอ๊ยฐิสาดิเจอนางจะเป็นหมวยหมวยยิ้มยิ้มแล้วก็จะเรียกนางว่าหมวยตลอดในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยถามว่านางแซ่บไหมมันนางก็จะมีชุดบางทีก็จะไปไปด้วยกันสองคนนะสองคนก็จะถ่ายรูปกันเองบางทีนางก็จะมีแบบ two piece นางก็มีแต่นางไม่ลงค่ะคุณนางไม่ลง ข้ามปีไปนางก็ไม่ลงจนแบบนางนางนางเอกคนอื่นเขาลงกันหมดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบอุ้ยเห็นเปิดอืมเดี๋ยวจะก็ลงเนี่ย เปิดแค่เนี้ยเปิดแค่เนี้ย ขัดใจทุกวันนี้ก็ยังขัดใจกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะนางก็กลัวโป๊ <laughs> นางก็กลัวโป๊อะไรอย่างเงี้ยของนางอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็บางทีก็บอกนางเออนางก็โตแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็นิดนึงโชว์โชว์หน่อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอ่ะทุกวันนี้เป็นไงล่ะไม่ยอมโชว์บ้างก็ยังขายไม่ออกเหมือนกันก็อยู่ด้วยกัน <laughs> อ่ะเรื่องเรื่องนี้จะแนะนำนางไม่ได้เพราะว่าก็ยัง <laughs> ไม่ได้ตกล่องปล่องชิ้นเหมือนกันนะคะเฮ้ยเคยคิดอะค่ะแต่ว่าด้วยความที่แบบมันล่วงเลยเวลามานานแล้วอะไรเงี้ยตอนนี้ก็ปล่อยมันเป็นธรรมชาติคือมีก็ได้ไม่มีก็ได้อะไรเงี้ยไม่อยากจะไปยึดติดเพราะว่า ทุกๆวันก็ happy แบบกับอะไรที่ตัวเองมีอยู่แล้วอะไรเงี้ยโอ้ยเขาพูดมาสิบปีจนเขาเลิกพูดไปแล้ว คุณยายพูดจนกลายเป็นจนลืมไปแล้วว่าพูด <laughs> คุณยายพูดจนตั้งแต่เป็นยายจนจนตอนนี้คุณยายอายุมากแล้วก็ ก็ยังจนเขาเลิกแซวกันหมดแล้วค่ะเป็นคนเลือกเยอะเพราะว่าตัวเองรู้สึกว่าอะไรที่ตัวเองเซตให้ชีวิตอะมันโอเคอยู่แล้วถ้าเกิดออกไปแล้วเราก็กลัวว่าเฮ้ยถ้าเกิดออกจาก safe zone แล้วมันจะ happy เหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าไปแล้วมันไม่ใช่จิ๊กซอว์ที่มันแบบ พอดีกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ ไม่รู้ว่าตัวเองจะเป็นคนที่ปรับได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยสงสารเขาสงสารแบบสงสารผู้ชายเขาอะค่ะ <laughs> คือเมย์คิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าผู้หญิงยุคนี้มีเขาเรียกว่ามีสิทธิมี เอ่อมีสิทธิมีความคิดความเห็นมีพื้นที่ให้เขาอยู่มากขึ้นแล้วก็มีความ independent มากขึ้นก็คืออาจจะมีความสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองมากขึ้น อย่างยุคก่อนเขาก็รู้สึกว่าผู้หญิงเนี่ยจะต้องแบบพึ่งพาผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าสังคมให้ความสำคัญกับผู้ชายแต่เดี๋ยวนี้พอทุกอย่างมันเริ่มเสมอภาคขึ้นผู้หญิงก็เลยมีความสามารถแล้วก็มีสิทธิ์มีเสียงมากขึ้นเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาอยู่เองได้อย่างเมย์เมย์ก็รู้สึกเมย์ก็อยู่เองได้แต่ถามว่าอยากมีแฟนไหมมีแต่ต้องเป็นคนที่เหมาะสม ก็เหมือนกับว่าเราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกได้ผู้ชายก็มีสิทธิ์เลือกได้ดังนั้นมันก็ไม่ต้องรีบอะไร